รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ เป็นดวงความรักนะครับ หนาวลมห่มรักนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่มาร่วมในการออกคำพยากรณ์ด้วยนะครับ และตัวท่านก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วยนะครับ ขอถ้ายังไงก็ขอให้ติดตามจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เนี่ยผมว่าดีจริงๆครับ ดีจริงๆนะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ดาวพฤหัสเนี่ยก็อยู่ในภพกัมมะนะฮะช่วงสั้นๆนะฮะประมาณสักเอ่อราวสัปดาห์แรก หลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ภพลาภะ การไปอยู่ในภพลาภะของดาวพฤหัสเนี่ยเหมือนกับการแลกเรือนกันเลยนะครับ ระหว่างเจ้าเรือนภพลาภะกับเจ้าเรือนภพกดุมภะโอ้เป็น เป็นเรือนที่ดีด้วยกันทั้งคู่ลาภะกดุมภะนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเรื่องตรงนี้มันดีแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องอื่นมันก็พลอยดีตามไปด้วยนะครับขอ ตัวท่านนะครับก็มาอยู่ในภพความรักนะครับเขาเรียกได้ว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับเรื่องของความรักนะฮะ แล้วจังหวะที่ ดาวเจ้าเรือนภพความรักเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ภพสุภะด้วยนะครับแต่ก่อนที่ดาวจะไปอยู่ที่ภพสุภะเนี่ย ก็มันจะมีสักช่วงสั้นๆนะฮะที่ดาวเอ่อของภพความรักเนี่ยต้องไปผ่านภพมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าหากมีจุดเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นหรือจุดที่มันต้องยากที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงก่อนที่ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ในภพความรักนี่แหละครับเพราะว่าแหมมันความรักก็ต้องเดินผ่านความเอ่อเป็นมรณะไปให้ได้นะครับ <laughs> มันก็ต้องเดินผ่านภพมันคั่นกันอยู่นะฮะยังไงมันก็ต้องนั่นกันไปนะครับก็เรียกได้ว่าบางคนก็อาจจะได้ไปต่อบางคนก็อาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการมีความรักครับมันย่อมมีการเริ่มต้นมีการยุตินะครับแล้วก็ มีการเขาเรียกว่าเอ่อ ต่อเนื่องนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแล้วแต่ตามจังหวะช่วงเวลาแล้วแต่นั่นไปแต่แนวโน้มนะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นไปด้วยดีนะครับถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ ผมมองว่าจากมุมดาวนะจากมุมดาวดูแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็มีความดีเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันมีความเป็นสุภาพนะความเป็นสุภาพก็ย่อมหมายถึงความดีความงามการที่จะได้ต่อยอดกันยืดยาวต่อไปอะไรทำนองนี้ประกอบกับความเป็นลาภเป็นผลนะฮะเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าใช้ได้ยังอยู่ในจุดที่ใช้ได้อยู่ ที่อยู่ตัวท่านเองเนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ่อยหน่อยในช่วงเอ่อ หกเจ็ด ปีมานี้นะครับเพราะว่า แน่นอนฮะดาว มฤตยูนะครับก็ยังคงอยู่ไปอีกพักใหญ่นะครับกว่าจะเปลี่ยนแปลงกันจริงๆจังๆก็ต้อง กลางปีหน้าความนิ่งหรือความอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเนี่ยจึงจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอาหากมันจะต้องเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแล้วผมมองว่ามีก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะฮะก็เรียกได้ว่า ของอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่ความรักก็เถอะนะฮะถึงความรักจะไม่ใช่สิ่งของความรักเป็นนามธรรมก็จริงแต่ว่าการมีความรัก เข้ามาใหม่ๆนะฮะการมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันก็ทำให้เกิดความแช่มชื่นใจและก็มีความสุขใจนะครับขอขออวยพรล่วงหน้านะครับ ครับสำหรับท่านที่รอคอยก็ได้เมื่อถึงช่วงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่นะครับในการออกคำทำนายนะครับก็ไพ่แถวบนก็จะแสดงถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับไพ่แถวล่างก็จะแสดงถึงแนวโน้มหรือเหตุการณ์ที่จะเป็นไปในปัจจุบันนะครับ ก็เรียกได้ว่า ท่านก็ มีความแน่นหนามั่นคงครับในเรื่องของรายได้นะครับ เรียกได้ว่าไม่ไม่ใช่พอควรแล้วครับแหมเล่นได้คิงเหรียญนี่ก็ถือว่านั่นอยู่แต่ว่าการมี เงินทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนนะครับก็ต้องหมายความว่าท่านเองก็ต้องมีธุรกิจมีการมีงานมีสิ่งต่างๆที่ท่านต้องทำดังนั้นเนี่ยในเชิงของความรักแล้วได้ไพ่ Chariot ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องไปทำในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องการมากกว่า เรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าซาซาเซาๆไปนะครับแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่กันเลยนะฮะมันก็เหมือนแบบในภาพนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยนะฮะมีคิงเหรียญ อยู่ด้านหนึ่งนะฮะมีควีนเหรียญอยู่ด้านหนึ่งนะฮะคั่นด้วย Chariot ซึ่งหมายถึงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับการงานตัว คู่ของท่านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะฮะทั้งนั้นแต่ไอ้สภาพไอ้ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันคงไปนานๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่โอเคหรือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเกิด ความเปลี่ยนแปลงขึ้น มีไพ่ Tower ขึ้นมานี่ยังไงก็เรียกได้ว่าต้องเปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนกันไปเนี่ยในลักษณะที่เรียกได้ว่ามันน่าแปลกไพ่ด้านล่างเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่ามีไพ่นะทั้งเก้าเหรียญเก้าดาบแล้วก็เก้าไม้เท้าด้วยนะฮะโอ้มันมันมันแปลกมันแปลกมันแปลกไพ่นะฮะไพ่ไพ่หมายเลขเก้านะฮะไม่ค่อยจะออกมา พร้อมๆกันในลักษณะอย่างนี้แสดงว่าอันนี้เนี่ยคงจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะของเอ่อชาวลัคนาราศีเมษจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเรียกได้ว่า มีความสุขนะเป็นไพ่ที่มีความสุขเรียกได้ว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่สองคนก็มีความสุขไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันจะนึกถึงความสุขความสบายใจความเพลิดเพลินอยู่เสมอนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันมีไพ่เก้าดาวขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์ในแบบที่รู้สึกว่ามีความสุขเนี่ยบางทีมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นเรื่องจริงจังหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องที่ต่างฝ่าย ต่าง หลอกลวงกันนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนว่า เกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า จะได้ไปเจออะไรใหม่ๆนะครับ การได้ไพ่ ไม้เท้านะฮะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ไปพบโอกาส ได้ไปเจอโอกาส ได้อะไรต่างๆมาใหม่ จนได้ไพ่เก้าไม้เท้าที่เป็นไพ่สรุปใบสุดท้ายเราก็จะเห็นได้ว่าอ้อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าโอ้ มันเหมือนกับการฉายหนัง มาเลยฮะ ให้เห็นในแต่ละในแต่ละช็อตในแต่ละช็อตตรงความเปลี่ยนแปลงนะครับ บางครั้งนะฮะความสุขที่เราเห็นฉาบฉาบกันอยู่นะฮะ มันอาจจะไม่ใช่สุขแท้ เรื่องที่เราเห็นกันอยู่ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แต่เรื่องที่มันดำเนินไป จนถึงจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเหล่านี้ ผมเชื่อว่ามันก็คงจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในลักษณะของชั่วแล่นนะครับ แม้ดาวเองยังต้องอาศัยเวลาในการเดินทางความรักเองก็คงจะเป็นเฉกเช่นเดียวกันแหละครับ ครับก็ถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสนะครับ เอ่อ เลือกเสี่ยงทายไพ่นะครับ ก็ มีอยู่สามกองนะครับ ก็ท่านเลือกกองใดกองหนึ่งนะครับ หรือจะเลือกสองกองแล้วนำมาเอ่อความหมายมาผสมนะร่วมกันก็ได้นะครับ ก็ตัวผมเองก็จะเช่นเคยครับ เป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แก่ท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านเองก็ขอให้ได้มาร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน การตั้งจิตอธิษฐานที่เกี่ยวข้องกับความรักเนี่ย มันโรแมนติกดีนะครับ <laughs> บางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องอะไรที่คอขาดบาดตายเนี่ยยังรู้สึกแปลกๆ แต่เรื่องความรักผมว่าดี อ่ะมาตั้งจิตอธิษฐานกันครับ ครับท่านที่เลือกไพ่ได้กองทางซ้ายมือท่านได้ไพ่แปดดาบนะครับเขาเรียกได้ว่ายังมีความกังวลใจยังมีความเขาเรียกว่าเหมือนกับ ถูกกีดถูกกั้นถูกกันอะไรไว้สักอย่างเหมือนกับท่านยังต้องอยากออกมาจากความรู้สึกเหล่านั้นหรือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากจะอยู่ในความรู้สึกเหล่านั้นอีกแล้วนะฮะไพ่แปดดาบจึงขึ้นมาดังนั้นเนี่ยก็ท่านสามารถลุกไปจากพันธนาการนี้ได้ทุกเมื่อนะครับลองไต่ตรองดูให้ดีๆนะครับว่าท่านยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กรองตรงกลางนะท่านได้ไพ่ The Fool นะครับก็มองกันชัดเจนครับยังอยากมีอิสระ ยังอยากที่จะค้นหาอะไรใหม่ๆแปลกๆนะครับก็เรียกได้ว่าบางครั้งการที่อยู่ในภาวะคู่มา พักหนึ่งเนี่ยนะฮะ ต่างคนก็เรียนรู้กัน ต่างคนก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองยังอยากมีอิสระอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่า มันไพ่นี้มันก็เลยขึ้นมา นี่ก็คือตัวแทนของความรู้สึกของท่านอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคือคือความที่ต้องการความเป็นอิสระการไปข้างหน้า แต่ท่านก็ยังคงขวนขวายหารักอยู่นะ ไม่ใช่ไม่หานะ ออกไปในลักษณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วอยู่คนเดียวนะฮะ ออกไปก็คือไปพบหาความรัก อาจจะเป็นความรักในแบบที่ท่านต้องการนิยามที่ชัดเจนกว่านี้ก็ได้ ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือสุดท่านได้ไพ่เก้าเหรียญครับ เรียกได้ว่าอยู่คนเดียวฉันก็สุขได้นะฮะ อยู่คนเดียวฉันก็สุขได้จริงๆนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง พึ่งพาใคร ไม่ต้องเป็นต้องแคร์ใครอะไรทำนองนี้นะฮะ เรียกได้ว่าความสุขความสบายใจนั้นนะบางครั้งเนี่ย เอ่อ โดยเฉพาะความรักตัวของตัวเองเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ บางทีความรักที่มอบให้กับคนอื่นเนี่ย มอบไปจนหมดแล้วตัวเองอย่าลืมเหลือความรักไว้ให้ตัวของคุณเองด้วยนะครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไป รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ